อ้ายมาแน่นอน
แต่ก็ต้องเฮ็ดแสบดีเลย
คนขายบักหลายเนาะ
แม่แต่ว่ามัน เรียกว่าอะไร ต้นทุนสูง กำไรน้อย
ปลาแดกเหรอ
ใช่ เขาขายกันเท่าไหร่เองแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า
ต้นทุน
ยี่สิบสี่สิบแค่นั้นจ้ะ
แต่ถ้าเป็นแบรนด์ที่แบบดังจริงก็ก็ก็เพิ่มได้ค่ะ
ต้นทุนส่ำต้นบักตาลพู้นเนาะ
ขวดหนึ่ง หกสิบห้าจั่งซี้ก็ได้
กำไรส่ำต้นบักพริกเนาะ
พริกซีฟ้าเหรอ
อ้าย
ได้หมด
สวัสดีทุกคนนะคะ
อ้วนอีกแล้วอ่ะ
นี่แหละ หนูสองสามหมื่นนี่แหละ
ก็ไปได้ฉันก็รถสองสามมือตลอดเดี๋ยวนี้ฉันขึ้นรถไปกันใช่ปะพี่นิวหิวอะไรอีกไหมพี่นิวกินอะไรอีกไหมอยู่หันล่ะปนังกว่าฉันอ้วน
<laughs>
ของหิวเอง
วันนี้อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่พัทยานะคะเอาก็แต่ตาดำใช่ปะ
<laughs> เออทำไมมันดำงั้นอะ <laughs> เอาแม่
อุ้ยทำไมน่ากลัวจัง
เอาบ่ดำไหมล่ะ นี่เด นี่เด
เออเมียนแล้วเจ้าของตรงไฟเนาะ
หน้าสดหน้าสด
ขอบคุณ มากๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราแวะกินข้าวอยู่ที่
มือนั้นห้องห้องเพลงอยู่สิเนาะปากอยู่พี่คอมพิวเตอร์ปากอยู่อยู่อยู่ไม่
<laughs> อกุ้งเผาโคราชค่ะ
เอากุ้งพอ
สปอนเซอร์เข้าได้เลย
อกุ้งเผา โคราช
สปอนเซอร์
บรรยากาศดีมากนะคะ ร้านใหญ่มาก
เรามาคอยสปอนเซอร์
อัน ข้าวเช้าเนาะ
ไม่เอ็นเราล้างมือแล้ว พี่
ล้างอีกล้างอีกก็ได้
ตอนนี้เราเพิ่งถึงโคราชประมาณไปเรื่อยๆค่ะวันนี้เราไม่ได้
ล้าง
โอ้ย
รีบ แต่ว่าก็
เฮ้อ
หึ
มันเหลือตัวหนึ่งแม่ล้างมือแล้ว
<laughs> อะไรนะมาร์ค
มันเหลือตัวหนึ่งแม่ล้างมือแล้ว
อุ้ยทุเรศมากเลย
ขอกลับบ้าน
ล้างมือแล้วไหม
เอาฉันแก่แล้วที่ฉันไหนวะ
มันเหลือตัวหนึ่ง
คนนะ
เสียไหนก่อน
<coughs>
สนักซะ
สวัสดีครับทุกคน คนที่เคยห่วงใย
พี่นิวเหมือนผู้ชายเลยอะ
ไม่เคย
ตอนนั้นฉัน cover เพลงด้วยสูลืม
หันหา
เป่าปีคอยอ่ะ
วันและคืน <laughs> เอ้าทำไมเอาไปใส่หน้าคนอื่นแล้วมันเป็นใต้ตาดำวะงงจริง
เออ
เนี่ย
เกลือ <coughs>
<laughs> รอแถตัดผมไหมพะนะ ผู้ใดอ่ะ
คอย
พี่นิวบอก <laughs> สวัสดีคุณแม่นิสลาค่ะ
คอย บ่เกี่ยวเด้อ แต่มามาจะขึ้นกล้องอยู่นะ
ใช่
ก็คือเราเอารถมาเองไงเราก็จะแบบ
กับ เอา โอ๊ย ใช่พะนะ คือสิมั่นใจเนาะ
ก็มามาเรื่อยๆ ออกจาก
จริง
ตัวจริง ตัวจริงมัน
บ้านพี่เอ็กซ์
ตัวจริง
ดู
ประมาณบ่ายสอง
เฮีย
ดูดูยากเนาะพี่
นะคะ
ไม่ไม่ตัวจริงเฮีย
อันนะสัน
ไม่ใช่หน้านะ
เธออาจมีร้อยเหตุผล
เธอฉันติดยานำไอ้นิวแล้วล่ะเขาจะพาฉันเว้าอิหยังไปกลับกรุงเทพฉันได้เบิดเลย
ที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผล
เอาแต่ละ
ถ้าเบิ่งข้อยสิหลุดปากเด้อบัดอยู่ผู้เดียว
เดียวจะให้เธอ
เออ
อยู่
กินดี
ผ่านลำไปมาดไหมเขาบอก ไปอ้อมไปยัง
ไปมาใส่ปะ
วันไหน
บุรีรัมย์เหรอ
วันไหนข้อยอยากเว้านี้ข้อยขี่รถไปหาอยู่ร้านเด้อ
ขอบคุณพี่หนุ่มพเนจร
โอ้
อ่านี่เนี่ยนะคะถ้าเกิดทำผมที่ร้านร้านคุณนิวนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะก็ยังเด้งอยู่นะคะหลอน บ่หวีผมไหม
ลูกเขาจะรู้ว่าหนูไม่สระผม
เอา
ก็ยังเหลืออยู่
หนูอิ่มแล้วค่ะ เปิดร้านนั่งกินเบียร์ได้ยังเอ้าบางขอนแก่นเปิดได้แล้วนะคะ อันนี้โคราชค่ะโคราชก็เปิดได้แล้ว
พี่นิว พี่นิว
จวงอยู่บ้านค่ะเดี๋ยวกำลังจะกลับ
โต๊ะละยี่สิบบาท กินให้แน่
เออพูดไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อย
อาปา พี่พึ่งอยู่โคราชแล้วจะแวะกินข้าวหิว
ๆไหนเตียงดูด้วย
เพลงเก่าคนกำลังสนใจอ๋อ กระลองด้วยเหรอค่ะ
เปิดอยู่ข้างนอก
ไปเขาใหญ่ต่อใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอเค
อยากให้เธอนั้นเห็นใจบัว
เธอกินลูกชิ้นไหม
คุณแอนใช้ตัว
เป็นเบียร์เป็นตาแซ่บเนาะเบียร์สิงห์เนาะ
อันไหนอ่ะ
พี่พี
แอนแอนก็ไม่รู้เหมือนกัน
นอนนี่ ไม่ไม่อยากให้ขับ
ฉันมีเพียงเหตุผล
เกรงใจ
ถึงขนาดนี้แล้ว
เดียวจะ จุดหมายคือขอนแก่นค่ะบ้านค่ะกลับบ้านค่ะ
ถ้าเกรงใจก็จะไม่มาด้วยอีก
โอเคงั้นพี่เลยไปหนองคายดอนเลย
สวัสดีพี่นก
โอเค หลวงพ่อพระไสย
เหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือ ข่าวแหกโค้ง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าเพิ่งเปิดแวบๆจริงเหรอขอบคุณค่ะ แล้วมาโคราชอีก <laughs> ได้ได้ เดือนหน้าก็จะมาอีกค่ะต้นเดือนไปกรุงเทพอีกค่ะ
ไปขายทานอยู่ด้วย
โอ้คุณแม่ก็กินกุ้งเผากันกุ้งเผากันค่ะแม่ทั้งนี้ ดนตรีเล่นเพราะมาก
เอานั่งลองดี
อากาศอากาศดีมากค่ะ
นั่งลองดี
นักร้องก็ร้องดีค่ะ ฟังเสียงหัวใจของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ นึกว่านางเอกช่องเจ็ดวายผู้ใดล่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องเสียที่
ต้นฉบับของอ๋อขอบคุณ เอฟ ซี นอร์เวย์สวัสดีค่ะหมอแยมหมอหมอแยมงดออกอากาศสองอาทิตย์นะคะ ถ่ายไม่ได้โควิดอีกแล้ว ก็แต่เดี๋ยวเจอกันสิบเอ็ด อาทิตย์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะ ลอตเตอรี่ขายมืออื่นพุ่นละจ้า
กูสโลบออกแล้วว่ะ วันนี้นี่
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่โคราช
เขาตรง
อะไรไหม
เอาคุณส้ม จวายวี
แวบๆจ้ะ เจ็ดล้านวิวแล้ว โอ้จริงเหรอคะ น้องแอนสวยคนข้างหลังก็หล่อ หอดใสแล้ว <laughs> มีแต่คนนั่น คนถาม อัน อยู่โคราชครับ ทางผ่านพอดีครับ
โคราชไปจิตบางไป
หนูมีบัตรส่วนลดอกุ้งเผาไงหนูก็เลยมาแวะกิน ทำทายขี่รถมาอุบลเนี่ย <laughs> มุมนี้สวยเหมือนมิวนิษฐาเลย พี่ขอหมายเลขบัญชีหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะโอนไป
ไม่เขาส่งมาหา ตอนเธอส่งสั่ง
กินข้าวเผื่อพระป้าแป้นด้วยได้เลย รอดูค่ะติดตามตลอด มีมีแสดงว่าหนูไม่เหมือนไม่ไม่เหมือน ไม่เหมือนแอนเลยเนาะมีแต่คือผู้นั้นคือผู้นี้ไหม ข่อยกับนารู้กันเลยเนาะข่อยคือผู้นั้นผู้นี้ คืออันกวางเออกวางกมลชนก
แต่ก็เหมือนเป้ยปานว่า เบลล่า
เอ่ออหยังก็ เอพรทิพย์ เอฟ ซี จากไทยอุดรค่ะ
ก็เหมือนผัดใหม่พัชรีอยู่ตัวจริง
กินข้าว ได้หลายอย่างเลยตำบักถั่วหมูกรอบ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
หลายอย่างเลยจ้า
เอาง่ายพี่น้อง เราได้ดูคลิปไหม
พี่เพิ่งกลับมายังอ่ะ
โอ้ยง่ายพี่น้อง
อันนี้เรามาจากกรุงเทพนะคะ เราเดินทางมาจากกรุงเทพเรากำลังจะกลับขอนแก่น เฮ้ย เอฟ ซี เอ เอ็ม จากสปปลาวค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ฟังลาว ขอบคุณหลายๆ
สำบายดี
เมื่อกี้อยู่อกุ้งเผาเห็นพี่แอนตัวจริงสวยมาก นั่น ใครอะ
พิมพ์
ใครอะ
เอาประธานพิมพ์
ไม่ใช่น้องอะเขาแกล้งพูด
อวตาร
ขอบคุณพี่ธนาพร เสียงดังตึงแบบนี้ต้องแม่นลูกแอนไลฟ์สดกำลังกินข้าวอยู่กับฟ้าวเปิดเบิงแม่นอีหลีขอบคุณค่ะ ผ่านชุมแพไหมไม่ได้ผ่านค่ะ
ไปอยู่บ่
<laughs> ไปอยู่บ่สิพาขี่รถอ้อมเล่น
เรื่องนี้
คนสวยบางที่ก็คือเปิดแมนอยู่บ่ค่ะพี่
ไปเมืองเลยแต่ว่ากลับมาชุมแพ
กลับแล้วครับ
เออ ไปเมืองเลยแล้วกลับมาบันไทย
ทำไมพี่แอน
เพื่อนฉันมันโกหกแม่
เยอะเลยอ่ะ มีคนเลี้ยง
ตัวแม่ว่าไปเมืองเลย แม่โทรถามว่ากลับบ้านฮอใช้แล้ว
กินข้าวด้วยนะคะ
ฮอบันไทยแล้ว
เออ
อันอันนี้ขอเอสด้วยนะคะ
แต่ว่าตรงเลยเข้าใจไหม
โอเค
โอ้โป๊ะอะ
โป๊ะโป๊ะแม่แม่ฝากมันมา
กินอิ่มพอดีใช่แล้ว เอฟ ซี พิษณุโลกขอบคุณค่ะ โอ้โห เพลง เพลงนี้มอบให้กับคุณนิวนะคะ เพลงช่วงที่คุณนิวกำลังเฟื่องฟูช่วงนั้น
นี่ยัง
อัศนีวสันต์นั่นนี่
โอเค
สนิวสัน
อยู่บ้านมีปีเกต้าอัศนีวสันต์ด้วย
จริง จริงเหรอ
ใช่ ตอนนั้นไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตอยู่หอการ เขาโยนปีเกต้าไปแย่งวสันต์ อีเดีย
แต่คือเขาเป็นศิลปินศิลศิลปินที่หนูอยากดูคอนเสิร์ตมากที่สุดคือพี่เสกโลโซอัศนีวสันต์แล้วก็เบิร์ด
คอนเสิร์ตเลิศมาก
แต่สมัยนี้มันบ่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วไม่มีทัวร์แล้ว
อีหลีเสียดายแต่เป็นคนที่ชอบชอบมาก
แต่ไม่ได้ไม่ไม่เคยดูพี่เสกโลโซป่ะแต่เบิร์ดก็เคยดูนะ มาหอการแต่ก่อนสมัยก่อนนู้นนานแล้ว
จริงเหรอ
สมัยนั้นฮีตัวเบเบ้อะฮีตัวตะละละสมัยนั้นเลยเลิศเลย
อันนี้ว่า เอออุ้ยดังๆ
เออ
ปีใหม่เนาะ
อืม
รู้แต่ว่าแบบ
แตกกูอยู่นะ หอการ
เป็นประสบการณ์เรา
สมัยนั้น นานแล้วนะที่ไม่มีคอนเสิร์ตอยู่หอการอ่ะ
จากฉันคนขอบคุณพี่อุ่นอินนะคะ
เกี่ยวเด้อ
ดาวหนึ่งร้อยดวง คุณนะ เอฟ ซี จากอเมริกาค่ะ ขอบคุณค่ะ อิ่มแล้วพักผ่อนปลอดภัยทำไมแม่เหมือนนับดาว เอฟ ซี เกาหลี เดี๋ยวหนูหอดขอนแก่นแล้วก็ น่าจะประมาณสองชั่วโมงค่ะ เราเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้รีบ บวมอยู่หน่อยๆ
ฉันก็บวมเล็กๆนะเธอ
แม่รอเบิงสามสิบหนึ่งจ้า ตัวจริงสวยมาก สวัสดีคุณนุ้ยเมคอัพค่ะ <laughs> เอฟ ซี ร้อยเอ็ด เพียนก็สวยแต่ครับ แม่กับไทยอุดร โอ้ย แฟนตัวยงมักจิเด้อจ้า เอาสรุปเฟซผู้ใดจ้า <laughs> เฟซเฟซแอนหรือเฟซมากเนาะ นี่เนาะ สวัสดีพี่มนต์ค่ะ กินหลายอย่างเลยค่ะอาย
สวัสดีครับ ผมชื่อมาจิรพันธ์ หน้าอุ้มหน้าบวม เฮ้ยเธอแต่เธอก็สวยจริงๆนะ เนี่ย
เธอจะกินอะไรเธอบอกฉันฉันเลี้ยงเองวันนี้
เธอสวยเหมือน พี่เขาพูดจริงๆนะ
หนูเดินตามพี่แอนเมื่อวานอยากถอนผมงอก
ใครละสู
วันนั้นไปละสู หนูเดินตามพี่แอนเมื่อวานอยากถอนผมงอกให้มากค่ะพนะ บล็อกดีไหมอ่ะ
บอกออก
บล็อก
ยังมีโยเจีย
คนแก่นฝนจะตกแล้วเด้อ อ๋อไอเบิร์ดคนสีชมพูตอนนี้อยู่โคราชค่ะ จากวันนี้และทุกเวลา รักเธอ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น
ยัง
จะขอเป็นคนที่รัก
อยากไปดูคอนเสิร์ตพี่นิวเมคอัพอะ เนาะ
เมืองทอง
คนข้างหลังตามเป็นหมีแพนด้าแล้ว
ชาเลนเจอร์ฮอลล์
เมืองทองที่มีรถสิบล้อรถแมคโครที่เขา
อากาศดีดี ร้านใหญ่มากทุกคน
อยากไปไหมคุณทอง
แอนอยู่ทั้งดาดฟ้า
อยากไปไหมกูทองกันนะ
อะไรนะ
พูดผู้เดียวเหรอเจ้า จะบอกว่าอยากไปดูคอนเสิร์ตพี่นิวเมคอัพจังเลย
อ่า
แกก็เลยว่า ไปดูไหมอยู่เมืองทอง
เออ
ฉันก็เลยบอกว่าอ๋อเมืองทองที่มีเอ่อรถแมคโครรถสิบล้อใช่ไหม
<laughs>
แกก็เลยบอกว่าไปขุดไม้ทองมานะ
ไปคุณทองมันจะหนู
ไปรถเจ้า
ไปก็ไม่มีแต่รวยกับรวย
รักพี่แอนมากกว่าคนไหนๆ
เรียน
ขอบคุณครับ
โอ๊ย
เดี๋ยวเอาราม
ไปข้าวยังหมู
ขอเขาร้องเพลงได้เหรอ เดี๋ยวพี่แอนจะส่งตัวแทนให้พี่นิวไปแทนนะคะ <laughs> ขอบตาดำ <laughs> แม่มันก็เป็นจั่งสันวะเฮ้อเวลาอยู่อ่ะอยู่หมองหนาผู้อื่นมันก็เป็นจั่งสันวะ
เธอแกล้งฉันอยู่
ลูกชิ้นเหลือ
ตัวจริงฉันเหมือนดาราไหม
โอ้ยเธอ <laughs> เธอ
ลูกชิ้นเหลือไงเธอ
ลูกชิ้นเหลือนะคะ เอาเธอ
ไม่เธอต้องเอายางมัดมันจะได้ไม่โป๊ะ
เธอ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นเหลือ
เข้าไข่เธอเลยนั่นน่ะ
ว้าอยู่ว่า
<laughs> ขอร้านแจมสักจักสักเพลงหน่อย อ๋อแฟนอยู่กับแฟนตลอดเพราะว่าแฟนเป็นคนขับรถค่ะพี่หนูจ้างหนูจ้างเขามาขับรถค่ะ
เลิศ เลิศ
ร้านอยู่ไหน เอ่อ อยู่
บายพัด
บายพาสจะไปขอนแก่นค่ะ อ๋อ กุ้งเผาสาขาโคราช อันนี้ไม่ได้โฆษณาเลยนะคะนี่ไม่ได้สวนรถด้วย
เข้าได้นะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ พี่พิซซ่า ค่ะ จากอเมริกาสวัสดีค่ะพี่ หนู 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 อ่านขอความแล้วค่ะ เคินไอมากติดติดตาม ติ๊กต็อก หนูด้วยว่าสันวะ
เออน่าจะเป็นคนนี้ที่ทำ TikTok
อ๋อ น้องน้องเหรอ น้อง
คิดว่านะ
ดูคุยแซบย้อนหลังออดีสวยมากขอบคุณค่ะ แม่หนูก็จะทิ้งไว้อีกสักวันหนึ่ง
ได้เจ็ดวันเลย
เธอไป
เจ็ดวัน
แต่ฝั่งนี้ยังอยู่
เธอ
เจ็ดวันเจ็ดทรง
บ่ได้บ่ได้เอาไว้โดนเนาะเฮ็ดคือจั่งอั่นเฮ็ดพอแล้วแหมเพิ่นเฮ็ดผมเพิ่นเฮ็ดผมพอแล้วแล้วแหม
แล้วเธอจะไปตัดผมใช่ไหม เอาข้างหน้า
ให้มันสั้นกว่าใช่ไหม
เอาเลยคางนิดนึงนิดเดียว
แต่ว่าก็จะเล็มออกอยู่นะนิดนึง คือเวลาจะทำสีผมหรือว่าจะตัดผมมันต้องถามช่างก่อนเขาเจ้าบ่ให้บ่เขาเจ้าบ่ให้อั่น ตัดสิตัดก็บ่ให้ตัดผมจะว่าเป็นอิหยังคือบ่ได้มีสิทธิ์อิหยังในตัวเจ้าของเลยเดะ อีหลี
อืม ตัดสินใจหยังบ่ได้เลย
ตัดสินใจอิหยังบ่ได้คือสิเฮ็ดหยัง
ตัดสินใจ ตัดสินใจยังเองไม่ได้
ตัดสินใจคือสิเฮ็ดเพราะว่า
เกี่ยวกับ
คันซั้นช่างก็จ่มซี้แหม
เกี่ยวกับผมเกี่ยวกับหน้าเจ้าของนี่ ใหญ่แล้วใหญ่สาวแอน
สิสักคิ้วก็บ่ให้สัก
แอนสาว
โอ้ เก้าศูนย์อะ วันนี้อะไรก็ไม่แน่สักอย่าง แชร์ผลงานพี่แอนในเฟซจนเพื่อนแซวจริงเหรอคะ โอ้ยขอบคุณมากๆ พี่แอนลง TikTok หน่อยได้เลย สวัสดีชอบชุดสีขาวเมื่อวาน สวยค่ะมีคนมาถามซื้อแล้วนะ <laughs> แต่ว่ายังไม่ขายค่ะ สวัสดีจ้าซุปตาอุ้ย ขอบคุณคุณยาย
มันก็บ่หายเนี่ย
มันมุมนี้เฉยหรอก
ไม่ตัวจริงเธอน่ารักจะตาย
ป้ากับหลาน ป้ากับหลานนี่
เอ๊ะ
พี่เอกมันมีอีกทรงหนึ่งที่หนูเซฟไว้แต่มันเข้ากับชุดสีขาวพอดี
ตรงไหนล่ะ
มัดมัดจุกแต่ว่าเป็นเป็นเป็นลอนเป็นหางม้านี่แหละแต่ว่าหางม้าคือใบเตยไหม
เบิ่งรูป โพสต์รูปนี่ไหมเบิ่งรูปดีๆไปแล้วไหมมาเบิ่งรูป
หางม้า ร่อนนี่แหละ
อ๋อ
มัดขึ้นคือจังใบเตยไหม แล้วทีนี้ก็จะเป็นก็จะเป็นมุกไล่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 มา
เฮ้ยชุดนี้อาร์มหล่อมากอยากได้อะ
ตรงนั้น
เออชุดมันคืองามแท้
เออ เนี่ย
โอ้ทักมาหาวันเกิดน้องนี่
ใส่แบบเนี้ย อยากใส่เนี่ยอันนี้ก็เป็นหมอลำซิ่งกันเพื่อนกันนี่แหละ
เอื้อยน่ะขายเบลลาเลย
ใส่ได้ถ้าขาเล็กก็ใส่ได้ฉันรู้จักอยู่ชื่ออะไรนะ
อาร์ม
น้องแอนเศร้าหักไอ้โอ้หัก
อาร์มน้อย
อาร์มโลดอะไร
อยู่จ้า
เออรถจุดนั้น
ที่อีคิวมันส่งมาให้ฉัน ว่าเหมือนฉัน
เขาบอกเขาบอกว่าหนูเหมือนเบลล่าอีกแล้ว
คือบอก
เวลาบ้านปะเกือ
เบลล่าบ้านปะคือ
เบลล่าบ้านพักคือ ติดตามทุกคลิป
เดี๋ยวรอ cover เบลล่าสักวัน
แต่งหน้าเหมือนเบลล่าเนาะ
เบลล่าบ้านพักคือ
สวยมากสองพันยี่สิบสอง
เอาเอาลุคใดลุคหนึ่งหาเสื้อผ้าเหมือนนี้หรอ ก็ดีนะแม่
ได้
คอนเทนต์
จัดไป
คอนเทนต์ขึ้นหลายเถอะจ้า
คอนแทค หลาย
ทำ
ถ้านี่จะกันอยู่นี่บอกอยู่นี่
ต้องเฮดเดย์แอน
พี่นิวหมดรูปโพสต์แล้วพรุ่งนี้ว่างไหมแต่งให้หน่อย
เธอต้องทำ ทำเป็นเอาพอได้เอาลงในช่อง
ใส่สูทอย่างนี้ปะ ให้ดูซื้อนี่หรอ
จริง
เธอไม่ต้องแต่งหน้า
แต่เป้ยเนี่ย คืออยู่ อันเป้ยก็ได้อยู่
เดี๋ยวเชื่อฉัน
เธอวันไหนว่างพาฉันไปแต่งหน้าแล้วก็ใส่ชุดถ่ายรูปไปโพสต์หน่อย
ขอบคุณมากๆค่ะ
ไม่มีรูปโพสต์หรอก
เอฟ ซี จากพัทลุง โอ้ย ขอบคุณค่ะพี่ปัทวี
ไม่ต้องแต่งหน้าแต่ก็
ก็ถ่ายคู่ก็รถไถ
ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนไหมคะ
ไปเป็นคอนเทนต์
ลืมกันละบ่ บ่ บ่ได้ลืมหรอกจ้า
ถ่ายคลิป
เก็บตังค์ไหม
ไม่รู้
อิหยัง เงินบักหลาย เงินหลายหลาย
รวยเนาะ
บ่ใส่เทื่อเนาะ
ถ้าไม่หลายฉันก็ไม่ให้ลูกฉันเอาหรอก
แม่ทำทรงคิดฮอดแต่ <laughs> ส่ำนี้งามแล้วพี่แอนน่ารักขอบคุณค่ะ
มีละ ล่าสุดมีอยู่ในบัญชีหมื่นห้า
อย่าลืมกินข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ
เอาให้ลูกดูหน่อย
เก็บตังค์เลยเนาะอ้าว
เอาอัน เขาเจ้าเป็น
เวลาคนยืมเงินเราก็ต้องเอาบัญแคปบัญชีที่มันไม่มีเงินให้มันดูนะ
เหมือน
แอนอรดีอันโอนมาพี่แล้วก็เอาแคปให้เขามา
พี่แอนถ้าอยู่ดีคนที่เราคุยด้วยหายไปทำไงดี
มีบัตรสมาชิกไหม
มีค่ะ เดี๋ยว
มีใครเกิดในเดือนนี้ไหม
ใครเกิดในเดือนนี้
เดือนนี้เดือนอะไรวะ
มีไหม
เดือนมิถุนา
ไม่มีพ่อฉันเกิด
<laughs> เขาถามอยู่นี่แม่จ้าไม่ได้ถามหมดพอ
มิถุนามีไหมพี่
นี่มกรากุมภามีนะ
เอาบัตรใช่ไหม ไม่มีบัตร
ก็จะได้เป็นส่วนลดแล้วก็ได้เป็น
เอาเล
อ๋อ แป๊บหนึ่งนะ
ย
เดี๋ยวพี่หาก่อนนะคะ
ถ่ายรูปบัตรได้ไหม
ถ้าต้องเป็นบัตรตัวจริงเท่านั้น
เดี๋ยวมาอะไรแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มา
ไปกินดูไรไหมอยู่ขอนแก่นไหม
เลิศ
เป็นเงินสดหรือเงินโอน
โอนครับ
เอ่อ ตามใจพี่เขาเลยค่ะ พี่เขาเลี้ยง
พี่เดี๋ยวสตาร์ทรถเปิดแอร์นี่
เสียดายวันนี้เออ มี มีน้องจะมาหา หิวเลยงานกับบ่แล้ว โอ้ย
เออ
อดเอาด้วยจ้ะ
มีอันนี้มีอะไรในบัญชีเนี่ยแอปโอนเนี่ย
อิหยัง ซื้อหยังนี่ เริ่มเป็นคืออีตองแล้ว
ไม่หน่อย
เบเกอรี่
ประมาณ
แม่แป๊บแม่แป๊บ
ประมาณสองพัน
สังฟ้าแบบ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 
ได้บ่ ได้บ่สองพันได้บ่
ได้
บ่ฮอด
ฮอด
ไม่น่าถึง
ประมาณร้อยยี่สิบ
เท่าไหร่อ่ะ
เกินพันห้า
<laughs> พนัน
สามร้อยไป
ยังไม่ถึงขอนแก่นค่ะ
หกหรือเจ็ด
แฟนพี่แอนหล่อจัง
หกเจ็ด
คนไหนคะ พี่แอนมีแฟนสามคน
นิวครับ
ครับครับ
<laughs> นิวครับ
เอาเอาขึ้นมาหน่อย
นิวไตตาแหลม นิว นิวครับ
เนี่ยอยู่นะ
นิวครับ
เธอเหมือนเรากินข้าวอยู่
<laughs> วันนี้ไปโฟกัสพี่เอกด้วยวันนี้
เหมือนเรากินข้าวอยู่
กึ่งไหมกึ่งสาวไหม
เออ
หน้าแดงแห้ง
กึ่ง น่าจะบอกล่วงหน้า โอ้ พี่หนูจะแวะตั้งแต่ลำตะคองเลย <laughs> สีสีแวะตั้งแต่สระบุรีปากช่องมาพุ่น
โอ้ยอย่าตัดสลับ อย่าตัดสลับบุรีคุณ
บ่ได้แวะจักหม่องเลย
ไปหาเขาใหญ่
เลยได้มาหาโคราช
เว้าซื่อแต่ตั้งแต่แว่นไอ้เข้าปั๊มน่ะ
อืม
ก็ยังจ่มอยู่
<laughs>
แวะดู๋คักแวะปั๊มเดียว
เราแวะอันเค้กบ้านสวนไงมันนาน
อะไรก็ว่าแม่เฒ่าเนาะ
เออ
มันนานเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีคนมาส่งเยอะ
ซื้อขนมไปฝากคุณยาย เอื้อจองอยู่บ้านจ้ะ พี่ขอเพลงแบบ
สีดาเนาะ แต่กี้นอนบ่รู้จักเนาะว่าเขา
เดินทางปลอดภัย
อั่น ชื่อหยังเนาะ
ยังคิดถึงตลอดขอบคุณนะคะ
เป็น ผู้บ่าวน้อยเนาะ กะเทยกะเทยเพลงซี้
ขายเป้ยเบลล่า ลงตัว เท่าไหร่
นั่น
ตอนไหน บ่ถึงสองพันไหม
นั่นสามพันตี
หกร้อยสี่สิบเจ็ด
เอามาพี่เอก
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่เอกใจ
ไม่เอามา
บ่
อย่าอย่าอย่าแม่แม่จะไปรวมกันทีเดียวอย่าแม่
เอามาข้อยสิจ่ายแต่ค่า
เอามาเอามา
เอา
ทั้งสามคนนั่นแหละ
ไม่เป็นซุนี่แม่
สแกนได้ไหม ตรงไหนครับ โอ้
สแกนใบเสร็จ
ขอโทษเด้อ เอา เอามันคือบ่เข้า เอ้า
อุ้ยถูกอยู่นะ
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
ยังบอกกลับบ้านตีเบลล่ะเขาจะว่า
เหมือนจะมีลูกค้าขึ้นมา
พี่สาวบอกว่าเปิดเพลงน้องแอนทุกวันหนูอยู่ลาวเปิดเพลง ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแอนสิ cover เพลงให้ฟังเรื่อยๆเด้อจ้ะ
อ่ะตัวเอง
เดี๋ยวกลับไปนี่แหละ กลับไปรอบนี้ก็จะ cover ลงช่อง YouTube แล้วนะคะ ฝากด้วย
ได้แล้วครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะพี่ นึกว่าหมอแย่เป็นน้ำโควิดไว้
ก็บ่ ก็บ่เข้าเลย ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว ผมจัดการให้ เรื่องแค่เนี้ย จิ๊บจิ๊บบอกผมได้ แล้ววันไหนมันหมดบัญชีเดี๋ยวผมโทรหา ใกล้แล้ว
มือใดมื้อข่อยไปร้านเจ้าฤดูนะช่วงนั้นอ่ะ
เออ
อาจจะเป็นแบบว่างั้นเริ่มเบิดแล้ว เออ <laughs> ไม่อยากให้ไปแหม ร้านนี้อร่อยค่ะ จริงเหรอคะ นางเอกหมอลำใจตลอดกาล เอฟ ซี พี่แอนขอบคุณมากๆค่ะ
มันไปกินไหมว่ามันไปชอบไป
ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะ
เธอ ไปกินไหมว่า แต่มันชอบไปขี้ใส่บ้านมันนะวะ บ้านเจ้าไปยามใดข้อยมีหยังกับส้วมอยู่หั้น
จะไปดมหีแม่หรือเปล่า
ไป
จะอยาก
ไปใส่กับเขาเบิดสมอง
โอ้ ข้อยไปบ้านอ้ายข้อยเด้อมื้อ
เวิร์กพอยต์จั่งซี้ก็ไป
แต่ดีนะนี่ไปไหนก็เราก็แสดงความเป็นเจ้าของที่ไงเออแล้ว
ใช่ใช่
แต่อยากไปเวิร์คพอยท์นะอยากไปดูแบบ
รอเอฟ ชุดสวยๆจากพี่แอนเดอร์ค่ะ
ทำงาน
มีแต่ได้เลย
เลิศ
แต่แต่ว่าไม่อยากไปตอนนี้เพราะว่าถึงไปก็ไม่ได้เข้าไป
พี่ อั่น
ใช่ นั่นแหละ
อยากไปเห็น
อืมอืมอืมหนูเข้าใจ
คือ ถ่ายถ่ายสองสามสตูอะ สตูใหญ่ใหญ่ เขาย้ายกองใหญ่ใหญ่แหม
คนคนข้างหลังมีแฟนแล้วบ่คะรอแท้
ย้ายไปสตูนี่แป๊บเดียว
ก็เหมือนอะไรกัน
เขามีรถมีขนอะไรเรียบร้อยนะ
มีแฟนแล้วครับ
ขนาดดารายังไม่ได้เดินไปเลยยังขี่รถกอล์ฟเลย
มันเปิดแค่บางสตู
นั่งรถกอล์ฟไปเนาะ
ยิ่งยิ่งยิ่งถ้าแบบชอบถ่ายลงอย่างเงี้ยเออหนูหนูว่ามัน
เธอกระเป๋าเธอ ลงมือถือ
ให้ให้มันเปิดแบบดีๆ
จะได้เก็บภาพ
อยู่มาเลพี่ก็ฟังเพลงน้องขอบคุณค่ะ cover เพลงเก่าค่ะ
เสียใน
ไม่ได้ลบไม่ลบไม่ลบไลค์จาก เอฟ ซี ขอนแก่น
นี่ดิ นี่ดิ
อำมาตย์มากครับรถไถองค์หญิงดีๆเด้อ
อืม
ไม่ได้ก่อนเนาะ
แล้วเจอกันใหม่นะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว ขอเป็น เอฟ ซี ด้วยคน
หัวตั้งแต่
ยินดีค่ะ พี่พัทยาขอบคุณค่ะ
พี่มีอยู่นะอันนี้เรื่องจริงเลย
ไม่ทำยูทูบไหมคะ
แต่แต่ เอาเจ้าสิให้แต่งมื้อใดให้ให้ให้นางดันก็ได้
ไหนอ่ะนี่อย่างงออย่างนี้
ว่าอะไรอย่างนี้
เออ
บ่เรื่องน้อง
หึ
บ่เรื่องน้อง
มี แต่หนูเป็นคนที่ ใส่ไม่มีโครงไม่อะไรอย่างเงี้ยแม่หนูเป็น บ่มัก
ใส่แบบทอมฮะ
เออบ่มักบ่มักคนแบบ
น้องแอนฮะ แอนฮะผม
บางบางทีเป็นประจำเดือนแล้วหน้าอกใหญ่ยังอึดอัดเลย
เนี่ยเวลาสมมติว่าสมมติใช่ไหม เนี่ยอย่างเงี้ย กำอย่างเงี้ยพี่
<laughs> น้องแอน
พี่มันเป๊ดออกตามง่ามมือเลยนะ
เอาอ้ายเจ้าก็อยากเบิ่งแต่ข่อยเดา
เนี่ย พี่จริง
เจอกันเจอกับ new new version ของแอนเลยค่ะ
เอา
รอบนี้โควิดหาย
ปากพิษปากก็ไม่ใช่ อืม
เอาอยู่นี่ไง มันมีสองอันไหม ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำรอนะ